สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านหนานจี๊ดโซล่าเซลล์นะคะ และวันนี้นะคะ ร้านเรามีสินค้ามานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ ป้ายไฟเตือนท้ายรถนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวสติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองนะคะ ตัวนี้แล้วเวลากลางคืนนะคะ จะเห็นได้ชัดเจน เพราะตัวสติกเกอร์จะสะท้อนแสงนะคะ ป้ายเตือนท้ายรถนะคะ จะเหมาะสำหรับรถน้ำนะคะ รถดับเพลิงนะคะ รถหน่วยงานนะคะ แล้วก็พวกซ่อมทางนะคะ หรืองานป้องกันนะคะสรรพคุณของป้ายไฟเตือนท้ายรถนะคะ ก็คือช่วยลดอุบัติเหตุในเวลากลางคืนนะคะ ป้ายของเราผลิตตามมาตรฐานของทางหลวงทุกอย่างนะคะ และร้านเราผลิตเองทุกขั้นตอนนะคะ ถ้าลูกค้าหรือผู้รับเหมาท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้านหนานจี๊ดโซล่าเซลล์นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด นะคะ หรือสามารถ add ไอ ดี ไลน์มาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook นะคะ พิมพ์เลยนะคะหนานจี๊ดโซล่าเซลล์ค่ะ ค่ะ ร้านเรายินดีให้บริการและยินดีออกแบบป้ายตามที่ลูกค้าต้องการได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ